สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FARI MOTOR HOME วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV ระดับพรีเมียมจากสวีเดนนั่นก็คือ 2026 Volvo XC90 รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหรา ความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยรุ่นนี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Volvo ไว้อย่างชัดเจนแต่เพิ่มเติมรายละเอียดใหม่ๆที่ทำให้ดูทันสมัยและน่าใช้มากยิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็นก็สามารถสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมและความเรียบหรูในแบบสแกนดิเนเวียนที่ไม่เน้นความหวือหวา แต่ดูแพงและมีรสนิยม ภายนอกของ 2026 Volvo XC90 ยังคงใช้เส้นสายที่ดูสุขุมแข็งแรงและมั่นคงด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูเรียบแต่หรู เสริมด้วยโลโก้ Volvo ที่โดดเด่นไฟหน้าเทอร์ส hammerhead อันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่แต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูคมชัดและทันสมัยมากขึ้น กันชนหน้าดูสปอร์ตขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความรู้สึกแข็งแรงแบบ SUV ขนาดใหญ่ด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ลงตัว เส้นสายตัวถังดูยาวและสง่างามล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความหรูและความสปอร์ตไปพร้อมกัน ส่วนด้านท้ายรถให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่ดูแพง ไฟท้ายแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ของ XC90 ยังคงช่วยให้รถรุ่นนี้ดูโดดเด่นแม้ในระยะไกล โดยรวมแล้วภายนอกของ XC90 ปี 2026 เหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางแบบครอบครัวระดับหรู ในด้านสมรรถนะ 2026 Volvo XC90 ยังคงเน้นความนุ่มนวลความเงียบและความปลอดภัยเป็นหลักมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ผสมผสานพลังงานไฟฟ้าและเครื่องยนต์สันดาปได้อย่างลงตัว ให้พละกำลังที่เพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล อัตราเร่งทำได้อย่างนุ่มนวลไม่กระโชกโฮกฮากแต่ให้ความมั่นใจในทุกครั้งที่กดคันเร่ง การขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีเหมาะมากสำหรับถนนหลากหลายรูปแบบ ระบบพวงมาลัยให้การควบคุมที่แม่นยำ แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ก็ยังขับง่ายและไม่รู้สึกเทอะทะ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงของ Volvo ยังคงเป็นจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่ระบบป้องกันการชน และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกอุ่นใจในทุกการเดินทาง ภายในห้องโดยสารของ 2026 Volvo XC90 ให้บรรยากาศที่หรูหราอบอุ่นและโปร่งสบายวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงให้สัมผัสที่ดีและดูพรีเมียมตามสไตล์ Volvo การออกแบบภายในเน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง หน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับระบบ Infotainment ที่ทันสมัย ใช้งานง่ายและตอบสนองได้ดีเบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม เหมาะกับการเดินทางไกลห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายโดยเฉพาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่และความสะดวกสบาย ระบบปรับอากาศและระบบเก็บเสียงทำได้ดีมาก ทำให้ภายในรถเงียบและผ่อนคลายตลอดการเดินทาง โดยรวมแล้ว 2026 Volvo XC90 เป็น SUV หรูที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ ความปลอดภัยสมรรถนะและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวระดับพรีเมียมที่ใช้งานได้จริงในทุกวัน และยังสะท้อนภาพลักษณ์ของผู้ใช้ที่ชอบความเรียบหรูและมีสไตล์สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดใหญ่ที่ให้ทั้งความอุ่นใจความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย Volvo XC90 รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ก่อนจบคลิปนี้ผมอยากถามผู้ชมทุกคนนะว่า ถ้าให้คุณเลือก SUV หรูสำหรับครอบครัวหนึ่งคันคุณคิดว่า 2026 Volvo XC90 ตอบโจทย์คุณมากแค่ไหนและคุณชอบจุดเด่นของรุ่นนี้ตรงไหนที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ทางช่อง FARI MOTOR HOME อยากรู้มุมมองของทุก